ทุกรูปด้วยความเคารพ
มามานั่งในผีบอกกระเพื่อนแด
ขอเรียนเชิญประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระ รัตนตรัยขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญทุกท่านพนมมือด้วยความเคารพ
พุทโธ สัพพัญโญ กัญญาโน ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มะคัง ภาละโท จา อิเจ ตังรัตนังตายัง เอตัสสะ อนุภาเว นะ สัพพะ ทุกขา อุปัตตวา อันตรายา จนาสันโต สัพพะโสติ ภาวันตุโน
ขอเรียนเชิญทุกท่านกราบพระ รัตนตรัยกราบ
ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อน
อิมินาสกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
สุ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
มะยังพันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจา มา ทุติยมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ตาติยมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัตถะตินามิโสตเย
สาธุ
ที่มหาอัตโนมัติ เออสั่งไป
มันมันบ่มาแล้วมันบ่เอา
เตรียมไว้ ไม่ได้ห้อง
สมันตาจักวาเลสุ อัตราคัจฉัน ตุเทวตา สัทธัมมัสสมนาสีเม อัฏฐมิโกอายันธานี สักเกกาเมสรูเปคิริสิขารตเต จันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุนาคาเนเคหะ วัตถุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยคะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวลาวาจานัง สาทโวเมสุนันตุ ธรรมสมณกาโลอายัมพทันตา ธรรมสมณกาโลอายัมพทันตา ธรรมสมณกาโล อายัมพทันตา วิปัตติปฏิภา ยา ส
สามปะ
ั พพะ
สัมปติสินาทิยา
สัพ
สัพพะทุกขา วินาสายา ปา ริตังพุทธมังคารัง วิปติ ปฏิภา หายา สามปะ สัมปติสินาทิยา สัพพะปายา วินาสายา ปา ริตังพุทธมังคารัง วิปติ ปฏิภา หายา สามปะ สัมปติสินาทิยา สัพพะโรคา วินาสายา ปา ริตัง พุทธมังคารัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุ ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิโยยังกุมาโมหะมนาปะทะโตสัมมังวะพุทโธสุขโตวิโมโนมานาตปาสาวิริโมชยันโตปาเปสิเกมาจนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโมมาจนาตัญญมินายกันจตันเตสสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมตโชโยวิยตาสนันตุนันเตติโตราชมิตุสิมังคานิยานิโกธรรมนาสตาริสนาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปนาลังอุปสันตถาหังตันเตสสะเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธรรมเสนาสุปทานุโกโยโลกาจมาโภปกิเลสเสนาสันโตสยังชันติติโยสโรจะสวากาตธัมมังวิริตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุโมตังสังฆสีระเทติตันเตสสะเตสยเสติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุนะโมนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมโอกตธัมมาสสวากาตาเสวเตตินะนะโมมหาสังฆาสาปิวิโสทสีละเทติโตนะโมโอมาตยาลาทาสนตนาตยาตสาธุกานะโมโอมคาติตาสนาสวัตุตยาสมินะโมกาลา
ปภาเวนะวิกา
ชันตุมาตวานะโมกาลานุภาเวนะนวันติโหตุสัพพทานะโมกาลันตเทเจ
นะวิ
มิโหมิเตสวะอเสวนาจปานานังปานินานันจะเสวนาบุญาจะบุญนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวะโสจะโภเพจะกตปุญญาตาอาจสัมมาปณิติ
เอ
ตัมมังคลมุตตมังปาหุชาจาสติปัญจวินโยจะสุขิสิโตสุปาติตาทยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิโตปาทานังพุทธทานันจะสังฆโหอนาคุณาจะกัมมังตาเยตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาตยาตกานันจะสังฆโหอนวัญจานิกามานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสังยโมอัปปมาโตตธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังอาวโลจนิวาโตจะสัญโยติจักตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันตินะโสวจาจตาธรรมนานาตนังสังกาเลนะธัมมาสาภาสาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยัญญาริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัญญาติริยัญญาเอตัมมังคลมุตตมังโมตาจะโลกธัมเมหิติจายาจนะกัมปติอโส
กังวิ
สังเกมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตานิสานิกัตตวานาสาปังกะปังปลาสิตาสัพพันตสุทิงการจันติตันเตสัมมังคลมุตตมันเตยังวิญญามินาหิตวังอุลังวาสังเกสุวายังรัตนังปณิรังนะโมตมังนาติตถาคเตนะอิทัมปิโพเตนะตนังปณิตังเอเตนะจัตเตนะตุวันติโหตุขยังนิลาตังอมตะปณิตังยังกาจกาจักขยังมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะกมาจิกิติยามปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุยังโมตเสโนปฏิวันนติสุจิสมาธิมานันยติกัญญามาอุตมาทินาเมนะนะโมนวิจติตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยปุคลาหาตตสังฆจาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตังกินายาสุกตาสาวกาเอเตสุตินานิมาปลา นินามิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสาเตนะสุวันติโหตุเยสุปโยตามนัสสาตังเกนะติกามิโนโกนะปะทะกตาติเทปฏิปัตตาอมตามิกายาลาตามุตาเนปุติโมจมานาอินามิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสาเตนะสุวันติโหตุกีนังบุตามังนวังนาติสัมภวังวินาศติกายติเกภวัสมิงเตเกนะเปตาอภิโรติทันตานิพันติตินายตายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุยานิตมุนานิสมาคตานิโภมานิวายานิอันตริเกนะทาคตังเทวมโนจโพธิตังโพธังนามาสามสุวันติโหตุยานิตโพธานิสมาคตานิโภมานิวายานิอันตริเกคตาคตังเทวมโนจโพธิตังธัมมังนามาสาวสุวันติโหตุยานิตโพธานิสมาคตานิโภมานิวายานิอันตริเกคตาคตังเทวมโนจโพธิตังสังฆังนามาสาวสุวันติโหตุเมตังเจตมโลกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจริยาจา
โอ้ย
สัมปาทัง
อเวรังอรปัตังนิทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตากมิกะเวโตเอตังสติงอภิเทยปัมมเมตัง
วิหา
รังอิตมาอุทินทินญาโนปะลัมมติตวาตาสนีนะสัมปันโนกาเมสุวินายเกตังนาอิตาโกตังปัสสยังปุณเตเทนิอัตมโนโตโตอัตมาโนธัมโมอัตมาโนสังโฆมนานวันตาเตเตเรนตมานิอวิติกา
ตาปฏิ
อุญาณาภิระตโมโมสิตาตกาเมราคากตาเมปารินาปฏิกมันตุปุรานิโสหังนะโม
ภะคะวะโต
โตนะโมสัทธานังสัมมาสัมพุทธานังอติโลเกติระปุโนสัจจาโจเจ
ยโนต
ยาเตนะสัจเจนะกาหังวิดาจกิริยามโนตรังมาวานิตวาธรรมะกนังเตนิตวาปุเว
สินิสา
จานะวาสายนาจกิริยามกาจาสันติปาทาอวัญจนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจานิ ไทนามิราปนิกมาจาปฏิกติมยังมหาปัญญลิโตสิกิวาเสติโสราชกติสานิอุทกัง
ปัตวายถาสิกิสัจ
เจนะเมตโมนาหิสาเมตตาปารามิตินัตติเมตมนังอัญญังพุทโธเมสมนังวารังเอเตนะสัจวาเสนะโหตุเตชยมังคานังนาติเมสมนังอัญญังธัมโมเมสมนังวารังเอเตนะสัจ
ตวา
เสนะโหตุเตชยมังคารังนาติเมสมนังอัญญังสังโฆเมสมนังวารังเอเตนะสัจ
วาเส
นะโหตุเตชยมังคารังยังกินจิรัตนาโลเกวิชติวิวิทังบุตุรัตนังโพธสมัง
นาติ
ตาสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนาโลเกวิชติวิวิทังบุตุรัต
ตนัง
ธัมมสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนาโลเกวิชติวิวิทังบุตุรั
ตนัง
สังฆสมานาติตาสมาโสติ ภวันตุเตจังกัตวะพุทธังรัตนังโอทนังอุตมังวาราหิดังเทวมนุ
สานัง
พุทธเตเสนะโสตินานาสันตุปันตวาสาเพทุกขาวุปัสสเมนตุเตสังกัตวะธรรมรัตนังโอ
คาถัง
อุตมังวารังปริลาหุปสมานังธรรมเตเตนะโสตินานาสันตุปันตวาสาเพพยา
วุปัส
สเมนตุเตสังกัตวาสังฆรัตนังอุตนังอุตมังวารังอาหุนายังมาหุนายังสังฆ
เตเช
นะโสตินานาสันตุปัตตวาสาเพโลกาวุปัสสเมนตุเตยันตุเนเมตังอปมังคลันตโย
ชามนาโพสกุณัง
สันโตปามาสังวโตสุวินาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอปมังคลันตโยจาม
นาโพส
กุณาจสันโตปาปะกะวโตสุวินาการตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลันตโยจามนา
โพสกุ
ณาจสันโตปาปะกะวโตสุวินาการตังสังฆานุภาเว
นะวินา
นาสเมตุทุกขปัจจานิทุกขพยาปัจจานิพยาโสกปัจจานิโสกาวุตุสัพเพนิปานิโนเอตาวานา
จา
นิสัมปทังบุญญาสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุปัญญาสัมปติติสิยาทานังนันตุสัตตายาสีลังนาคันตุสัพ
พทาภาวนา
วิรตาวันตุอาจันตุเทวตากาตาสัพเพพุทธาปาราปานามาเจกานัง
จายัง
พลังอรหันตานันตเตเสนารังคังบันดามิสัมมาสอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา
จารณะ
สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
ปัจ
จตังเวทิตาโพวิญโยเนติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติดังจัตตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิ
การณิโยอนุต
ตลังบุญญาเกตังโลกัสสติภะวันตะธรรมปิเนวิรตาบุตันตังวดิเมกรังวกิตา
โกทัสสะ
เสนามารันตานานิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเต
ชย
มังคลานิมาลาติเรกมณิโยติตาสาปะทันเตโกรัมปนาธรรมกปะภะคะ
ตาทยัง
กังกันเดียสุตันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคลานิ
นา
ลากิริงกัจวานังอติอันตโกตังตาวังกิจากรรมชนิ
วาสุดา
กาลุนันตังเมตังบุเจกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะ
ภวัน
ตุเตชยมังคลานิโอกินากากมริอาตังจุราลุนันตังกาวันติโยจมะปะ
ตังบุริ
ริมาลวันตังเอเตวิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวันตุเต
ชย
มังคลานิกันตวานากาตมุนานากิมกาปินิยาทินยายโจจวัจนังเจยม
ยามาเต
เตสันเตนะโสมวิสินาสิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวันตุเตชย
มัง
คลานิสังจังวิยายปฏิกาตตวันตะเกตงวาตาปิโลปิตมนังอริอันตโพตังปัญญาปฏิปัส
สริโตชิตวามุ
มุนินโท นเตตสะภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันจะพุทธกังวิโบทังมหิเทงโกเทนะเท
ระพุทธ
เกนะธรรมังปยันโตอินโตมณีทวิธินาสิตวามุนินโตตันเตตสะภวันตุเต
ชย
มังคลานิอุปานิติพุทธเกนะสุตาตาทังธรรมังวิสุทธิสุติเนปิปะ
กามิดา
นายานาคเกตวิธินาสิตวามุนินโตตันเตชะสะภวันตุเต
ชย
มังคลานิเอตามิตุตยยมังคลาอัตถกาทายโยวาชโนดินาดิเนชนะเต
มตัน
เยตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขัง
อา
ทิกัม